เราจะมาดูครับสถานีกลางบางซื่อ สถานีกลางบางซื่อครับผม สถานีกลางบางซื่อ เป็นสถานี มาตรฐานสากล เนี่ย สถานีอันดับหนึ่ง ของประเทศไทยนะครับ สถานีกลางบางซื่อ ดูด้วยครับสถานีกลางบางซื่อ ชุมทางรถไฟความเร็วสูง ที่มาจากคุนหมิงฮะนี่มาจากคุนหมิง นี่ครับ นี่ฮะ สถานีกลางบางซื่อ นี่ครับ นี่ฮะ สถานีกลางบางซื่อ ชุมทางสถานีรถไฟสายสีเขียวสีแดง สายสี รถไฟความเร็วสูงรถไฟฟ้า ที่จะมารวมกันอยู่ที่นี่ครับ เป็นสถานีใหญ่ อันดับหนึ่งของเมืองไทย ที่เพิ่งสร้างเสร็จมาเมื่อปี นี้นะครับเป็นปีแรกนะฮะสถานีกลางบางซื่อ นี่ครับ นี่ฮะสถานีกลางบางซื่อ เป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เคย ประเทศไทยสร้างมาครับนี่ฮะสถานีกลางบางซื่อ นี่ครับผมสถานีกลางบางซื่อ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ นี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี สถานีกลางบางซื่อ เป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศไทย สร้างไว้เพื่อรองรับ รถไฟความเร็วสูง ที่จะเดินทางมาจาก กวางโจวคุนหมิงครับผมนะฮะ เพื่อรองรับครับรองรับ รถไฟความเร็วสูงที่จะมาจากคุนหมิงครับผม วันนี้มา ได้มีโอกาสมาเที่ยว ที่สถานีกลางบางซื่อ มีโอกาสได้มาเที่ยวเดินเที่ยว มาเลยครับมาฉีดวัคซีน ซีโนแวค มาฉีดวัคซีนซีโนแวค มาเฉพาะกิจครับมาเฉพาะกิจ ก็เลยได้มีโอกาสมา เฉพาะกิจมาฉีดวัคซีนซีโนแวค ก็เลยได้มีโอกาสมาถ่าย วิดีโอ ของสถานีกลางบางซื่อครับ ใหญ่ไหมครับ อันดับหนึ่งของเมืองไทย สถานีกลางบางซื่อ นะครับสถานีกลางบางซื่อ ใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทย น่าจะใหญ่อันดับหนึ่งของเอเชียด้วยครับ นี่สถานีกลางบางซื่อ สถานีกลางบางซื่อครับผม สายสีเขียวสีแดง รถไฟฟ้าสายสีเขียวสีแดงสี เหลือง ซึ่งจะมา ชุมทางเส้นนี้ที่จะมารวมกันอยู่ที่ชุมทางเส้นนี้ครับ ที่สถานีกลางบางซื่อครับ นี่ฮะ สถานีกลางบางซื่อ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วเหลืออีกประมาณ ไม่ถึง 20% ครับผม รอน่าจะเปิด ทำการจริงๆพ.ศ. 2565 ครับ ปลายปี 2565 น่าจะเปิดทำการได้แล้วครับผม เป็นจุดศูนย์รวม ของรถไฟฟ้า ของกรุงเทพมหานคร นี่ฮะ เป็นจุดศูนย์รวม ของรถไฟฟ้า ของกรุงเทพมหานครที่จะ วิ่งมารับส่งผู้โดยสารที่นี่เป็นสถานีรวมที่นี่มันอยู่ที่เดียวกัน ตรงที่สถานีกลางบางซื่อ สายสีเขียว ที่วิ่งมาจาก ปากน้ำสมุทรปราการ ก็จะมารับส่งผู้โดยสารที่นี่ สายสีแดง สายสีเหลือง แล้วก็สายสี อะไรต่างๆก็จะมารวมที่นี่ครับมาเนี่ยรับส่ง รองรับกับ รถไฟความเร็วสูง เป็นสถานีรถไฟ เพื่อรองรับสถานีรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งมาจากคุนหมิงครับผม ที่มาจากประเทศจีน รถไฟความเร็วสูงที่จะวิ่งมาจากประเทศจีนก็จะมาจอดที่สถานีนี้ครับ เป็นความอลังการ ของ สถานีรถไฟแห่งใหม่ และใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยที่เท่าที่ผมเคยเห็นมา สถานีกลางบางซื่อครับ นี่ครับผม นี่ครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับผม นี่นะครับ ใหญ่ที่สุด เป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยมีเท่าที่ผมเคยเห็นมา ส่วนด้านในนี้เขาไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายทำนะครับ ผมเลยถ่ายแต่ด้านนอกให้ดูใหญ่มากครับใหญ่มาก ใหญ่มากครับผม ทำเพื่อขึ้นมาสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับ รถไฟฟ้าความเร็วสูงที่วิ่งมาจาก เมืองจีนนะครับผม จะมาจอดที่สถานี ชุมทางบางซื่อนี่ครับที่ แต่เขาเรียกสถานีกลางบางซื่อนะครับผม ถ้ามีโอกาสผมจะมาถ่ายทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูว่าข้างในนี้เป็นยังไง แค่วิดีโอนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเขาเปิดทำการใหม่แล้วผมจะมาถ่ายทำด้านในให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ